สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ FunnyDee ของเรามาอยู่กันที่ณคราเนอร์สซิ่งโฮมสถานที่ดูแลผู้สูงอายุครบวงจรในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หากถามว่าทำไมเราถึงได้มาอยู่กันที่นี่นะคะ ก็ต้องขอเกริ่นนำสักนิดนึงว่าถ้าหากนับจำนวนประชากรของผู้สูงอายุในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้มีมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะ นั่นทำให้การดูแลผู้สูงอายุนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในปัจจุบันนี้ค่ะ และทาง FunnyDee ของเรานะคะ ก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ จึงได้มีการวางแผนแล้วก็ออกแบบผลิตเครื่องออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุขึ้นมาค่ะ และตอนนี้นะคะทางณคราเนอร์สซิ่งโฮมก็ได้ส่งความต้องการนั้นมาถึงเรา FunnyDee และเราก็ได้ทำการผลิตและติดตั้งเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งให้กับทางณคราเนอร์สซิ่งโฮมแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งของเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับทางณคราเนอร์สซิ่งโฮมกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์บุรินทร์อรัญญพงษ์ไพศาล ผู้ก่อตั้งณครา เนอร์สซิ่งโฮม การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง ก่อนอื่นผมจะเล่าถึงที่มาที่ไปของคำว่าณครา และความตั้งใจของผมในการก่อตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา ณคราแปลว่านครหรือเมือง ความตั้งใจของผมในการก่อตั้ง คืออยากให้ผู้สูงวัยอยู่อย่างมีความสุข ผู้ที่เพิ่งผ่าตัดออกจากโรงพยาบาลได้รับการดูแลอย่างดี และกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
สวัสดีค่ะ ชื่อกระแตค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดที่ณคราเนอร์สซิ่งโฮมค่ะ ก็จะช่วยดูแลในเรื่องของการฟื้นฟูการออกกำลังกายในผู้สูงอายุค่ะ เนื่องจากว่าตามวัยตามอายุที่มากขึ้นนะคะ ผู้สูงอายุก็จะเริ่มมีสภาพร่างกายที่ ชะลอลงค่ะ เริ่มมีความเสื่อมในทุกๆระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ระบบประสาท หรือว่าระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ รวมไปถึงทางด้านจิตใจของผู้สูงอายุนะคะ โดยการชะลอความเสื่อมนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ ก็มีได้หลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายเพิ่มความยืดหยุ่น หรือว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันค่ะ ก็สามารถเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทำให้สุขภาพดีได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ณคราของเราก็จะมีสวนให้ผู้สูงอายุได้ออกมาเดินเล่นนะคะ และมีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ ที่ให้ผู้สูงอายุได้มาขยับเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ บริหารการทำงานของปอดค่ะ แถมยังได้รับความเพลิดเพลินและก็การผ่อนคลายด้วยค่ะ ทางณคราของเรานะคะ ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายในที่ร่ม หรือว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ ดังนั้นทางณคราของเรานะคะ ก็ได้ทำการค้นหาแล้วก็พบกับ FunnyDee ค่ะ จากที่ได้ลองใช้เครื่องออกกำลังกายนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมาะสมแล้วก็ตอบโจทย์ในผู้สูงอายุมากๆค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็คงได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้างหลังของหลิวตอนนี้นะคะ ก็คือเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งที่ทาง FunnyDee ของเราได้มาติดตั้งให้ค่ะ โดยจุดเด่นสำคัญของเครื่องเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นรุ่นสถานีสองด้านนะคะ และในวันนี้เราก็ได้มาติดตั้งด้วยกัน ห้า สถานีเลยนะ และในแต่ละสถานีนะคะ ก็มีอุปกรณ์อยู่ด้วยกันสองด้านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทาง FunnyDee ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูคลิปถัดไปนะคะ ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่สถานที่ใดและจะเป็นเครื่องเล่นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมที่คลิปหน้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ